พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช จากวารสารชัยพัฒนาตรัสว่า เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็ขึ้นอยู่กับเสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดทางสายกลางเป็นหลัก ซึ่งประกอบด้วย ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน บนเงื่อนไขของความรู้และคุณธรรม ทั้งนี้จะส่งผลให้วิถีชีวิตในสังคม มีความพออยู่พอกิน เกิดความสงบสุข ความมั่นคง และความยั่งยืนตลอดไป โรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ อยู่ห่างจากตัวเมืองยโสธร ไปทางทิศตะวันออก ตามถนนแจ้งสนิทระยะทาง 38 กิโลเมตร ติดกับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการสอนจากระดับอนุบาล ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 487 คน ครู 31 คน มีอาคารเรียน 6 หลัง และอาคารประกอบอื่นๆอีกมาก อยู่บนเนื้อที่ 17 ไร่ 3 งาน มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 6 หมู่บ้าน คือบ้านดงแคนใหญ่ 5 หมู่ และบ้านอัมพวันอีก 1 หมู่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2554 กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดโรงเรียนเป้าหมายจำนวน 90 แห่ง ในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เพื่อรับการประเมินในการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ท่านสุกิจร่วมสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ จึงได้ประชุมปรึกษาหารือ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง นำวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเป็นเป้าหมาย ชี้ทางเพื่อเน้นบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนเป็นสำคัญ การเชิญวิทยากรจากเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 1 มาให้ความรู้ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การศึกษาเอกสารคู่มือ และการนำคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนซึ่งผ่านการรับรองของกระทรวงศึกษาธิการ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสู่กิจกรรมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมนักเรียน และร่องรอยในการใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงในโรงเรียน เพื่อเป็นการชี้แนวทางในการดำเนินโครงการให้ต่อเนื่อง การแต่งตั้งคณะครูในระดับชั้นต่างๆ เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่แผนการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ และมีโครงการหลายอย่าง ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง เช่น โครงการเก็บวันละนิดติดเป็นนิสัย เป็นการฝึกให้เด็กระดับอนุบาลเกิดทักษะในการทิ้งขยะ โครงการฝึกจิตวันละหน่อยค่อยเป็นไป เป็นการฝึกให้นักเรียนอนุบาลมีพื้นฐานในการนั่งสมาธิและให้เกิดความเคยชิน โครงการแม่จ๋าหนูทำได้ เป็นการฝึกให้เด็กช่วยเหลือตัวเองได้ เพื่อช่วยเหลืองานของโรงเรียนและช่วยผู้ปกครองทำงานที่บ้าน โครงการออมทรัพย์นักเรียน มีการเก็บเงินฝากคุณครูทุกวัน ครบ1 เดือน คุณครูจะนำไปฝากธนาคาร เพื่อนำสมุดเงินฝากมามอบให้นักเรียน จึงทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของการออมเงิน และมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินอย่างมากยิ่งขึ้น ในการประหยัดพลังงานในโรงเรียน เป็นการฝึกให้รู้จักปิดน้ำ ปิดไฟฟ้า การใช้วัสดุต่างๆอย่างประหยัดและคุ้มค่า โครงการแบ่งปันเวลาหันมาเข้าแถว รู้แล้วเข้าคิว เป็นการฝึกให้เด็กรู้จักลำดับก่อนหลัง โครงการจัดทำรายรับรายจ่ายของตนเองและครอบครัว เพื่อให้นักเรียนรู้จักการวิเคราะห์ในการใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่า โครงการคุณธรรมประจำวัน เพื่อฝึกการเข้าแถวเคารพธงชาติ แผ่เมตตา การสงบนิ่ง ในช่วงเช้า การนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนพร้อมเข้าเรียนในภาคบ่าย โครงการปลูกผักรักโรงเรียน โครงการปลูกผักรักบ้าน โครงการปลูกพืชผักสวนครัวในกระถาง เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์ และลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวัน การจัดกิจกรรมนักเรียน โรงเรียนได้เน้นการจัดกิจกรรม ลูกเสือเนตรนารี เพื่อเน้นความมีระเบียบวินัยของนักเรียน กิจกรรมวันสำคัญ เน้นให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จากกิจกรรมโดยตรง การร่วมประเพณีท้องถิ่น เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออก และเกิดความภาคภูมิใจ การจัดกิจกรรมวันเข้าพรรษา ให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีของชาวพุทธในชุมชน การจัดนิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ วันภาษาไทย วันห้องสมุดและวันแม่ โดยจัดแบบบูรณาการ เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจโดยรวม และนิทรรศการอนุบาล เน้นการแสดงความสามารถและความเป็นไทยของเด็กตัวน้อยๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การศึกษาภาคบังคับต่อไป การทำอิฐรูปตัวไอเป็นการส่งเสริมอาชีพการหล่อเสาปูนในชุมชนที่ทำกันเป็นจำนวนมาก และขยายสาขาไปหลายจังหวัด กิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน เป็นการฝึกความซื่อสัตย์ ความสามัคคี และการรวมกลุ่มในการค้าขาย การปลูกไผ่ร้อยกอ การทำสวนสบู่ดำ และการปลูกเห็ดนางฟ้า ส่งเสริมให้คุณครูได้นำเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้กับนักเรียน การนำนักเรียนเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม เป็นการฝึกการรักษาศีล การทำสมาธิ และการปฏิบัติตนตามวิถีชาวพุทธเป็นต้น ภายหลังจากการจัดทำโครงการและการทำกิจกรรมต่างๆแล้วนั้น คุณครูที่รับผิดชอบจะแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม ให้ร่วมกันเขียนแผนภูมิพัฒนาทักษะการคิด โดยการอธิบายปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านใดบ้าง และร่วมกันวิเคราะห์ตารางถอดบทเรียนบูรณาการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเขียนลำดับขั้นตอนของกิจกรรม เงื่อนไขความรู้ คุณธรรม โดยยึดความมีเหตุผล ความพอประมาณ และมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะนำไปสู่ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมต่อไป วิถีชีวิตของชุมชนแห่งนี้ ทางโรงเรียนได้นำมาเป็นหลักสูตรท้องถิ่น เป็นการส่งเสริมการทำมาหากินของชาวบ้าน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การขายไก่ย่าง ซึ่งเป็นอาชีพที่ทำสืบต่อกันมานาน ทำให้บุตรธิดาที่อยู่ในวัยเรียน สามารถช่วยผู้ปกครองได้ ลานค้าชุมชน เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านแห่งนี้ ที่บุตรหลานได้ช่วยผู้ปกครองทำมาหากินนอกเวลาเรียน โดยการนำผลผลิตในท้องถิ่นมาจำหน่ายได้ทุกวัน การผลิตขนมจีนหรือข้าวปุ้น จากผลงานกลุ่มแม่บ้านที่ได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญา ให้คนรุ่นหลังผลิตเป็นสินค้าออกจำหน่าย ทำให้เด็กที่อยู่ในวัยเรียน ที่เป็นลูกหลานได้เรียนรู้ การผลิตกระเป๋าเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถนำเงินจากผู้ซื้อที่อยู่ต่างถิ่น มาเพิ่มรายได้ในชุมชนแห่งนี้เป็นจำนวนไม่น้อยในแต่ละปี โครงการและกิจกรรมทุกอย่างที่โรงเรียนได้ให้คุณครูและนักเรียนร่วมการปฏิบัตินั้น ทางโรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองรับทราบ และมีส่วนร่วมเกือบทุกโครงการ จึงทำให้ครูผู้สอน นักเรียน รวมถึงผู้ปกครอง ได้ประสบการณ์โดยตรง มีเจตคติที่ดีต่อคณะครูและโรงเรียน แล้วนำไปเป็นแบบอย่างในการใช้วิถีชีวิตประจำวัน จนเกิดความพอดี ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันทุกอย่างโดยไม่รู้ตัว พวกเราชาวม่วงขาวทุกคนจะรักษาคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยี มีความซาบซึ้งในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความมั่นคง และยั่งยืนตลอดไป
เป็นดินเดียว ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา